มันมีสามอาชีพแบบพวกแบบนักธนูอะไรพวกนี้มั้ง
แต่มั่งอะ
มีนักธนูแล้วก็คนธรรมดาแล้วก็คนขี่ม้ามั้งพี่
บ้า
อ๋อ
สุดยอดตองหัวแตกแน่
กูต้องขี่ม้าสินะ
ใช่ใช่
กูวิ่งมึงวิ่งเรื่อยเลย ไม่มาก นะแม่งเล่นยากจริงธนูไงสุดแล้ว
<laughs> มา
เอา
นะแม่งพันยาก
หายแล้ว
อันนี้เป็นเป็นโหมดไหนอะ
เดี๋ยว อะไรอยู่ไหนวะ
เกม เดธแมทอ่า
โอ้
มันน่าจะมีเป้าให้นะ เออมันใช้ศูนย์กลางจออะ ไม่มีให้ อยู่ตรงไหนวะ
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลางเลย
ฮ่าฮ่า มาเลย
เนี่ยยังหาคำตุ่ม X ไม่เจอว่ามันกดแล้วมันจะได้อะไร
ไม่รู้ว่ะ อยู่ไหนวะโอ้ มาแล้ว
อ๋อ อาวุธมันครบมือจังวะเนี่ย
คอนนะมึง
เฮ้ยกูยาวกว่านะเว้ย
ไอ้
เอ้ย
เหี้ยไอ้หัวแตก
ไอ้ ไอ้เชี่ยจะตายแล้วไอ้สัส
หัวแตก
เฮ้ย
หัวแตก
เอ้ย
หัวแตก หัวแตก
ยา
หัวแตก
นิด
โอ
อืม้
ทุบ
โอ้โห
นี่มันเปลี่ยนอาวุธยังไงวะ
กดเลื่อนเมาส์กลางนะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนแต่โล่อะ
มันมันจะเป็นคู่คู่กันอยู่อะรู้สึกว่าเลื่อนขึ้นปุ๊บจะเป็น
อ๋อโอเค
อ่านั่นแหละถูกละเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะ
ต่อมามาฆ่ากูมากูจะได้ไปเปลี่ยนดาบสักที พันสามเว้ยพันสามเว้ย พันสี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไวไวไว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องยาวๆ
อ่ายาวๆมายาวๆจึ๊บ
ใช้สเป ใช้สเปียร์มันมันช้าแต่มันมันยาวกว่าเยอะ
จึ๊บเอื้อ
เอ้ย
เอื้อ
เข้า
เอื้อ เออ
ไม่โดนนะ
จึ๊บอุ้ย อุ้ย เอ้ยเกือบเอ้ยอุ้ยอื้อหือเข้าพุงเต็มเต็ม
เอ้ย พลิกยับเลยอะ
อื้อหือ โอ้ยอื้อหือ
เอ้ย คลิกอีกเดียวไม่กันเลยเหี้ย เอ้ยมีศพอ๋อ มีศพมีศพ
ศพมึงไงศพมึงไง
มันเอามันเอาอาวุธจากศพได้ด้วยนะโอ้โห
ศพมึงไง
อะไรวะ เข้าไม่ดี
เอาอากาศยิงเลย
โอ้โหมีก็ได้ยิงลูก
อ่าโลใครโลใคร อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต้องเล่น คอสโบแมนเออเนี่ยละเมิง
ซื้อของเลยวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
วิ่งมาใส่
ต่อ
เอ้ย
เอาเหรออุ้ย
เอาเหี้ยตาย
เลือดจะหมด
มันโดนกี่ทีวะได้นับไหม
ฮะโดนทีเดียว
ไม่ไม่ถ้าถ้าปกติถ้ารวมรวมจากเลือดแล้วอะ ถ้าเป็นไอ้ หอกรู้สึกจะโดนสามทีมั้ย ชุดยังไม่ได้ใส่ด้วย
มันโหลดเท่าไหร่อ่ะต่อกี่กิก
สองกิกสองจุดสี่กิกมันพี่
ตอนที่สี่เหรอ
ใช่ใช่
ว้าวเจอดาบกูต่อ กูจะสับกลางหัวเลยแม่ง
มา กันสเปียร์
เป็นอะไรก็ได้ที่มีโล่พูดเลย โล่มึงเก่ง
โล่มันแตกมันแตกได้ใช่ไหมพี่
กูจะสับกลาง
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกโอ้โหเฮ้ย
แตกได้แตกได้
อะไรของมึงมันใหญ่จังวะ
กันมากอะแตก
นี่มีดมึงอะเนี่ย มันมีดมึงใหญ่จังวะ
กูจะสับหัวให้ แต่โคตรช้า
เน้นยาว
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยโอ้โห
เออ เออ
ทีเดียวอะ แรงที่หาย
มามา
เดือดติดมีดเลย
มึงไม่เวียนหัวอุ้ย
เนี่ย
มึงไม่เวียนหัวมั่งเหรอ มึงไม่มีเวียนหัวมั่งเหรอมึงไม่มีเวียนหัวมั่งเหรอ ขอโล่แล้วกันนะ
เออมา
กูขอโล่แล้วกันนะ เห็นละ
อืม
เจอดาบกูหน่อย อย่าลบอย่าลบอย่าลบ
ไหนไหนอยู่ไหน
โอ้ โหธนูเหรอ
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
ธนู ธนู
ไอ้โอ้โห ใกล้ๆต้องเปลี่ยนด้วยเออ
ธนู ธนูเหรอ ธนูก็ไม่ได้แลก มันต้องเก็บโล่มาสองอันเว้ยไว้กันข้างหลังอันนึง แล้วก็กันข้างหน้าอันนึง
อ๋อเหรอ
เออ เนี่ยของกูมีสองอันเนี่ยกันหน้ากันหลังอันน่ะอยู่ไหนต่อบอกกูหน่อย อ๋อ
ไหนวะวิ่งไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะกูเห็นแล้ว
<laughs>
ไม่ได้แล
ยิงเป็น sniper เลย
ก ไม่ได้แลก <coughs> อย่าให้กูเข้าใกล้นะไอ้สัส เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหแม่งเฉียว
<laughs> มาสิมาสิมาสิเอาดาบจะสู้หอกเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่า ประชิดกูก็มี
มา
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
มีดมันใหญ่จังวะ
เอ้ยอย่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
โอ้โห ครึ่งหลอดอะ
damage ยังสูงอ่ะ ยังแรงอ่ะ เฮ้ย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 อันแน่
ไกลไม่ได้ <laughs> กูกบ่
นั่นแน แน่
อ่า
นั่นแน่อ่ะยิงดิยิงดิเอา พลาดพลาด
ไม่ตกกัน
พลาดอุ้ย อุ้ยเออ
โอ้โหถีบก็ยังไม่โดนเลย
เหี้ย แทงเลย
อ่ากูมีหมวกแล้ว
เอาสิเอาสิเอาสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อื มเป็นไงละมึงเจอการยิงเผื่อ
หวานหู เอาดิเอาดิโอ้ นี่กะจะยิงเข้ากล้องเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไม่โดน
เฮ้ยโดนโดนแล้วล่ะ
เฮ้ย
จึก หืม
ประชิดเตียงได้อยู่เอ้ย
จึกเอ้ย
โอ้โหเฮียมีโล่
ถ้าไม่ได้กันใช่ไหมแต่ตีโดนโล่มันก็กันให้นะเว้ย
เออเอาเหรอ
เออกูถึงไว้ข้างหลังอันนึงเนี่ย
เอาวิ่งใส่เลย วิ่งใส่เลยอย่างเงี้ย โอ้หอกมันยาว
อย่าลืมดิกูแทงนะเว้ยกูไม่ได้ฟัน
เออ
มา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  เออเอ้ย
เนี่ยแหละ
อืมจะเอาคุมหัวซะหน่อย
อืม
เอาอะเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครเข้ามาใครเข้ามา
มามา
ใครเข้ามา
เฮ้ยเออว่ามีคนเข้ามาเว้ย
เฮ้ยลุมลุมลุม
เดี๋ยวธนูกู
อย่าอย่านะอย่านะ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละนู่นนู่นนู่นขี่ม้าขี่ม้า
ไปทางไหนไปทางไหน เดี๋ยวกู
ไปตามตามกูมาเลย
สวนให้
นี่อ้อมอ้อมซ้ายละ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้โหแม่งเร็วไป ถ้ายิงธนูเกมนี้ได้นี่เก่งชิบหาย
มันต้องเอาธนูอ่ะ
อ๋อต้องฆ่ามันแล้วเอามามาเว้ย
มึงก็ขี่ไม่ได้
ไปแล้วเนี่ย
มึงไม่ใช่ทหารม้า
ได้ขี่ได้ ขี่ได้ขี่ได้กูลองแล้ว
เออว่าธนูขี่ได้นี่หว่า
ต้องต้องเอามือกล้องตรงกลางอ่ะแล้วก็กด
กูไม่ใช่
F อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเกาะ เฮ้ยไหนวะมันอยู่ไหนอะมึงเห็นปะน่ะ
เนี่ยตรงหน้ากูเลยมันมาแล้ว
อ้าว
หนีหนี ต้องเอาธนู
มันคงรู้ว่าเราโดนลุมอะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
แม่งโหดที่ผาย มึงมาจากนิเกมกลาดิเอเตอร์เลยปะเนี่ย
โดนหลัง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 
เฮ้ยกูยก
เอ้ย
ดีนะ
มันจะเอามึงอย่างเดียวเลยวะ
แค้นเลยกูกูยิงธนูใส่มันแต่ว่า
ชึบเนี่ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
โอ้โห โหที่ผาย โอ้ม้าตายเลยเหรอ โอ้ม้าตายเลยว่ะ
ถ้าง้างอย่างเงี้ยมันจะถ้าง้างแล้วเลื่อนเมาส์ไปซ้ายมันจะฟาดฟาดขาเว้ย
อืม อ๋อเจอก็เจอก็
มันจะมีให้เลือกนะ มันจะตีข้างบนก็ได้ตีข้างๆก็ได้เงี้ย ตอนง้างอ่ะ
วิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมา
มันไม่มันไม่เล่นกูเลยวะ <laughs> เอาขาขาดเอาไว้ ขาม้าขาดแม่ง เอาสิเอาสิ
เอาเฮ้ยตายก็
เอาสิ
มันล้มแล้วมันล้มแล้ว
เอาสิ เอาสิ
เอ้ย
ม้าขาขาดหมดอะเจอดาบกูอะ นู่นนู่นนู่นหมามาอีกแล้ว
ไอ้ดาบมันโหดที่หายแต่ละอาชีพมันต้องมีข้อดีข้อเสียแต่โอ้โห
เออ
มันหนังเรื่องนั้นเลยมันขี่ม้ามาแล้วหอกแทงกันเนี่ย
เออเนี่ยแหละมามามา
เกาะเกาะเกาะหายเย้ย
มันจะมีเหมือนเหมือนเวลามึงกดค้างใช่ไหมแล้วมึงก็ลากเมาส์ไปฝั่งนู้นอ่ะ มันจะมันจะง้างไปอีกไอ้ฝั่งที่มึงเลื่อนเมาส์ไป
โดนว่ะ
มันคงรู้ว่ามันโดนลุมอยู่อะ มาสิมาสิมาเอากูสิมา หลังหลังเออ
โอ้โอ้โห กำลังกิบโล่เลย มึงมึง
มาสิมาสิมาสิในจริงมาในจริงมา
แม่งขี่ม้าพิ้วเว้ย
กูยืนนิ่งๆเลย กูยังไม่พิ้วขนาดนี้เลยนะกูเล่น
แมนแอคอาร์มเออ
อืมล่วง
เอาล่วงแล้ว
ล่วง ล่วงล่วง ล่วง
เน้นเน้น
อุ้ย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 เกือบ เกิดไหนวะ เกิดไหนวะมันเกิดไหนวะ เกิดไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย โคแม็กใครวะ ใครคือโคแม็กวะ
เอาไมค์ก็ อ่าแม็ก
อะข้างหลังมึงอะตัวไหนวะน่ะ
ไหนเอ้าหลังกูหลังกูนี่นี่นี่ขาวขาวถอยหลังแล้ว
มึงตัวไหนน่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันยิงกูไอ้เหี้ยมันเก่งนะเนี่ย ปันปันมึงเนี่ยแหละอืมอืม หนีเหรอ อืม ตายว่ะ ตายว่ะ โอ้โห
อยู่ไหนวะ
เลือดติดมีดกูเลยเนี่ย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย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 โอ้โหธนู
มึงต้องเจอกู
กูโดนธนูตาย
อื้อเต็มเม็ด มา อันแน่กูรู้มึงจะยิง มาช่วง reload นี่แหละวัดกัน ต่อเครื่องนะ
เอาเอาเอามึงตีกันอยู่ไหนนี้เลยเนี่ย
โอ้โห
มันอยู่ไหนอะ มึงตัวไหนอะ
อ้าวมึงไม่แทงมันนะ
เอากูอยู่ข้างหลังมันเหรอเนี่ย
มันยิงกูอยู่เนี่ยเออมึงไม่แทงมันนะ
เอา กูแยกไม่ออก กูแยกไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
เฮ้ยมันตายยากจังวะ
มึงเหมือนมึงเหมือนกันเกิน
ทางขวา
ไหนมึงอยู่ไหนอีกมึงเดี๋ยวกูต้องอยู่หาที่เหลี่ยมดีๆยิงดีกว่าแต่มัน
มันมีธนูอ่ะ
ไม่ได้ยิงเนี่ยมันได้ยิง ง่ายๆเลยเนี่ย
เฮ้ยหลัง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 
ไหนไหนไหน
น่ะน่ะน่ะหลังเนินข้างล่างเห็นไหมน่ะ
เออเออมึง เตี้ยเลยเม็ด มันโดดหลบอยู่เคาน์เตอร์เลยว่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 อย่าอย่านะอย่านะ
โอ้โหเฉียวหัว
อย่านะ ชับชับโอ้โห
เอา
ตาย หอกเปื้อนเลือดเลยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงบ้านตรงบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้โหแม่ง
ไม่ได้แดก
แม่งย้อย
ไม่ได้แดก
โอ้โหแม่งก้ม reload อีก
แต่กูรอให้ยิงให้ตายนะ แน่แน่แน่
กูจะโดนไหมเนี่ยยิงมาสามสี่นัดจะไม่โดนเลยเนี่ย
อุ้ยโอ้โหทะลุ
ต้องฟุกจริงๆโอ้โหเชียว
ทะลุ กูจะ ทุบแม่งให้
อ๋อไอ้เหี้ยมึงมาขวางธนูกู
โลพังเลย โลพัง โลพังโลพัง โลพัง โลพังดิ
ยิ่งไกลต้องยิ่งเล็งสูงไหม
โลพังดิ โลพังเลยเว้ย
โอ้โหเฮ้ย
เออ
มันโหดจังวะเนี่ย นี่บอกไอ้สัตว์กูเข้ามากูโดนลุมชัดๆปิงมันร้อยกว่าเลยเว้ย น่าจะเล่น
เอ้ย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 
อืม ไหนไหน
มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงธนู
ทำไมมันไปใกล้ๆไม่ขึ้นชื่อจริงๆน่าจะขึ้นชื่อเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่บนอยู่บนอยู่บนใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้
นะ
โอ้เนียนนะเราอะ เนียนเหรอเราอะ
ไหนเว้ย
เนี่ยแล้วอ่ะ มันยิงขาได้นะเว้ย อุ้ยโอ้โห
อ๋อเหลี่ยมมันดีว่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่งมีโดดด้วย มีโดดด้วยเว้ย
อ๋อหยิบลูกกระสุนมา
ยังโคตรเยาะเย้ยอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วนี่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 กำลังขึ้นแล้ว
สองพันแล้วดีกว่าซื้อเกาะใหม่ได้แล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โห ไม่รู้ตัวเลย มา
แม่ง
เกาะอย่างดีครับเกาะอย่างดี
มันก็เหลี่ยม sniper
มึงตัวไหนเนี่ย
อืมเนี่ยมันโดดเนี่ยมันโดดอยู่เนี่ยแหละ
อยู่ข้างบน
ไอ้โลส้มๆอ่ะ
มันโดดใช่ไหมมันโดดใช่ไหม
ข้ามมึงอ่ะ
โดด <laughs> ฉับเดียวอ่ะ ฉับเดียวรู้เรื่องอ่ะ
นะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้ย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 
วิ่งใส่วิ่งใส่
กูลืมซื้อโล่อ่ะ
เอ้ย
อ่ะหลังเหรอ คิดว่าข้างหลังมึง
เอ๊ะ
มึงตัวไหนเนี่ย
เอ้ยกูแทงมันอยู่เนี่ยไอ้โลส้มๆแดงๆเนี่ย
โอ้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  โอ้โอ้แหลกแหลก บัก
โอ้ย
กูแยกไม่ออกจริงมึงตัวไหน
เฮ้ย
มึงถือโล่อะไรอยู่อะโล่เล็กเหรอ
โอ้มันเอาโล่มันเอาโล่กันโล่อันสี่เหลี่ยมของกูโล่สามเหลี่ยมอะ
อ๋อโอเคโอเค ไอ้เหี้ยเดินถอยเลยว่ะ เห็นดาบกูแล้วกลัว
วิ่งใส่อย่างเดียวเลย <laughs> เอาสองตัวลุมนี่หว่าเข้าใจแล้วไหมวิ่งหนี ไอ้เหี้ย มึงนี่ เออเข้าข้างหลังเข้าข้างหน้าเนี่ย
ตีไปเดี๋ยวเดี๋ยวโล่มันก็พังแล้ว เดี๋ยวโล่มันก็พังแล้ว
มึงรอดมึงก็ไม่ใช่คนละ นี่มึงโดดหลบได้ด้วยเว้ย
อึ๊บ อึ๊บอื้อหืออื้อหืออื้อหือ
โอ้โหมีดมึงนี่แม่ง เป็นอะไรเป็นดาบไม่ใช่เคมอนี่หว่า
น้ำตาแทบไหลอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเล็งแล้วมันเล็ง้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ
อ้าวมันยิงกูมันยิงกู
ฟังมันจะเล็งขา
นั่นไงอยู่นิ่งๆใช่ไหม เอ้ย โอ้โหสูงไปโอ้ยเล็งยากจริง
ปั๊บ ปั๊บ
ๆไอ้นี่บอกเอ๊ะทำไมไม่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 แทงกันเองอะดูมันดี
<laughs> มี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 บล็อกมีบล็อกมีต่อย
อี
โดนด้ามเขาให้
นี่มึงอาชีพอะไรของมึงว่าโหดชิบหาย
กูเลือกอันกลางอ่ะ มันแล้วแต่ค่ายด้วยมั้ง
เออ
มันอยู่ตรงไหนอะ
กูตายเจ็บ
เออกูเจอมันแล้ว
เอาเอาโอ้โหข้างหน้ากูเลย
เออ
นะกูมีโล่ ยิงให้โดนโอ้โห ยิงทะลุโล่ เออเจ๋งดีว่ะ อ่า มาใหม่มึง
เฮ้ยมาอีกคนแล้วว่ะเอ้ามันขี่ม้ามาเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูกูแหละกูขี่ม้า
เอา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 เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวโดนตัดขาม้าอีกอะ
มี spectator มาละ new player เนี่ย
โอ
อ้าว
้
เดี๋ยวไอ้นี่ใครวะเนี่ยไอ้หอกเนี่ยหอกมึงหรือเปล่า
เพลินแล้วมึง
หอกมึงไหม
เฮ้ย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 กูกู
อ๋ออ๋ออ๋อมันอยู่ไหนวะมันนักธนูอะ
นักธนูมึงได้เปรียบว่ะ อ้าว เฮ้ยคนเข้ามาเยอะเลยว่ะ เฮ้ยทำไมกูฟันไม่ได้วะ อ่ะ